สวัสดีครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับวันนี้เราก็เอาลูกอ้นสวยๆมาให้ดูกันนะครับ ลูกอ้นชุดนี้ นี่เป็นแม่พันธุ์5โลบวกนะครับ5โลบวกเป็นอ้นไทยแท้ นะครับไม่ได้เอามาจากผสมนอกเลยนะครับ เอาอ้นไทยแท้ ก็สีออกมาแปลกนะครับ สีออกมาแปลก ออกสีตัวก็เป็นสีแปลกหมดนะครับแม่อ้นเป็นสีธรรมดานะครับ แต่พ่ออ้นนั้นเป็นสีลักษณะนี้นะครับ5โลกว่า อ้นชุดนี้นะครับเกิด3พฤษภานะครับ ก็2เดือนกว่านะครับ ถ้าถึง3สิงหาก็3เดือน นะครับ ก็มีตัวผู้3ตัวนะครับตัวผู้3ตัว ตัวเมียตัวเดียวนะครับ เป็นอ้นสีขาวนะครับตาดำ โตไปจะสีนวล นะครับโตไปจะเป็นสีนวลนะครับ พ่อเป็นสีนวลๆนะครับ ก็สวยดีนะครับสวยดีหายาก ครับเป็นอ้นใหญ่ ไทยแท้นะครับเดี๋ยวผมจะจับชั่งดูนะครับว่า2เดือนกว่ากับ3เดือนก็ประมาณนี้ประมาณกิโลครับ ครับประมาณ 1โลนะครับ อ้น3เดือนก็ประมาณ1โล1โลกว่าๆนะครับ ก็สมบูรณ์ดีนะครับน้ำหนักก็ดีนะครับ อ้นชุดนี้นะครับก็มีคนถามเยอะนะครับก็เอาไว้ทำพันธุ์นะครับไม่แบ่งนะครับชุดนี้ รอชุดลูกนะครับ หายากนะครับ ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายชุดให้ดูนะครับเดี๋ยวตัวนี้ชุดนี้เก็บก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็จับมาแล้วนะครับ ชุดนี้ก็มา4เดือนกว่านะครับ มี2แม่ นะครับ ตัวจะไม่เท่ากัน ตัวเล็ก2ตัวนี่ตัวเมียนะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับ และตัวนู้นนะครับตัวนู้นตัวเมีย ตรงนั้นเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ชุดนี้ก็เป็นพ่อเดียวกันนะครับ พ่อเดียวกันพ่อจะเป็นสีนวลอย่างนี้นะครับ5 โลกว่า ครับ ชุดนี้ก็แม่ก็5 โลกว่านะครับ ชุดนี้ก็ไว้ทำพันธุ์เหมือนกันนะครับพัฒนา สีต่อไป นะครับ สีจะสีขาวๆนวลๆนะครับสวย ตัวผู้ส่วนมากจะเยอะกว่านะครับตัวผู้เยอะก็ดีนะครับเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ลูกจะออกมาก็ ติดนะครับนี่ติดพ่อหมดเลย นะครับติดพ่อพันธุ์หมด ชุดเล็กเมื่อกี้เนี่ยครับติดพ่อพันธุ์4 ตัวเลยนะครับออกลูก4 ตัวติดพ่อพันธุ์หมดเลยนะครับสี นะครับ ตอนนี้เรามาเล่น สีกันนะครับ ความใหญ่นั้นไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว ความใหญ่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะพัฒนาสีให้สวยขึ้นนะครับ แข่งกับอ้นนอกนะครับอ้นนอกเขาสีสวยดีสีขาวนะครับสวยนะครับ เราก็จะพัฒนาให้สี ให้เหมือน อ้นนอกเขานะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้9 ตัวแล้วนะครับ แล้วตัวใหญ่มีอีก3 ตัวนะครับเดี๋ยว ครับ ก็ยังไม่ได้จับไปดูนะครับนี่แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องอ้นนะครับโทรศัพท์ถามได้นะครับ ว่าอ้นเป็นยังไงเลี้ยงทำไมไม่ค่อยโต เวลาผสมยังไงนะครับ อ้นแล้วทำไมไม่เลี้ยงลูกนะครับมีปัญหาเยอะที่อ้นจะไม่เลี้ยงลูกนะครับ คือ1อ้วนเกินไปนะครับ2หัวนมไม่มีนะครับหัวนมไม่มีที่จะให้ลูกดูดนะครับบางทีอ้วนจัด นะครับนี่ปัญหาใหญ่ นะครับ แก้ยากนะครับแก้ยากหัวนมไม่มีนะครับเราต้องการแก้ปัญหาคือต้องลดให้ผอมนะครับให้ยุบลง นะครับเรามาโทรมาปรึกษากันได้นะครับ ของผมก็มีตัว2 ตัวนะครับ ลดยังไงก็ลดไม่ลงนะครับ อ้นทำให้อ้วนแล้วลดยากนะครับ เลยต้องเน้นไผ่ให้กินนะครับประมาณสักครึ่งเดือนเดือนผสมพันธุ์ใหม่นะครับ ก็จะ ติดง่ายครับแต่เวลาเลี้ยงลูกก็เลี้ยงยากนะครับ ไม่ค่อย ลูกไม่มีหัวนมให้กินนะครับ นี่ครับปัญหาเลี้ยงอ้นเลี้ยงอ้นนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ